Asia Powerball แจกใหญ่ หวยรายวัน หวยไทยลุ้นล้านได้ทุกงวด ปรับรูปแบบโฉมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่อง แทงได้เราจ่ายสูงสุดบาทละ 900 พิเศษขั้นสุดแทงหวย 3 ตัวต่อ 1 บิลรวม 100 บาท แทงหวย 2 ตัวและเลขวิ่ง 1 บิลรวม 200 บาท รับฟรีตั๋วลุ้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย 2 ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมาย
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้ 5
ซื้อหวยกับ Asia Powerball แทงง่ายจ่ายเต็มไม่มีอั้น
มูลค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือ เริ่มจับรางวัลกันเลย และลูกแรกคือ
8
ลูกที่สอง
1
ลูกที่สาม
8
ลูกที่สี่
7
ลูกที่ห้า
9
ลูกที่หก
4
และหมายเลข Powerball สำหรับคืนนี้คือ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมายเลข Powerball ได้แก่
3
อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่า สามารถดูผลรางวัลได้ที่แอป Asia Powerball และทางเว็บไซต์ของเรา